ใครที่กำลังมองหาซีรีส์ที่สร้างแรงบันดาลใจดีๆ เกี่ยวกับการเดินตามความฝันนะคะทำสิ่งที่ตัวเองรัก แม้ว่าระหว่างทางเนี่ยจะเจออุปสรรคต้องห้ามพลาดซีรีส์เรื่องนี้เลยค่ะ ชื่อว่า Thankyouteacher ซีรีส์น้ำดีนะคะ ดูฟรีจาก True ไอ ดี นะคะ ตีแผ่ชีวิตเรื่องราวของครูโกะแถมยังได้เชอปางนะคะ บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะคะมาแสดงด้วยค่ะ คือจะบอกว่าน้องเล่นดีมาก ซึ่งเอาจริง ๆนะคะ ต่อให้ไม่ใช่ความฝันแบบอยากจะเป็นครูนะคะ ต่อให้เรามีความฝันเป็นอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเรามุ่งมั่นเอาจริงเอาจังกับเป้าหมายของเรานะคะ เหมือนอย่างคุณโกะเนี่ย ต่อให้เราจะเจอปัญหาอุปสรรคอีกสักกี่พันเรื่อง เราก็สามารถที่จะใช้ความมุ่งมั่นของเรานะคะ ในการฝ่าฟันและเอาชนะอุปสรรคให้ได้ เพื่อที่จะไปสู่ความฝันนั้นค่ะ หรืออย่างตัวอย่างของเนยเองนะคะ สมัยเด็กๆอ่ะเนยดูทั้งซินเดอเรลล่าอาลาดินดูการ์ตูนแบบดิสนีย์เนี่ยเยอะมากเลยนะคะ ดูหลายรอบวนไปมากค่ะ จนกลายเป็นว่าตัวเองนะคะ ก็มีความฝันเหมือนกันนะคะ ที่อยากจะร่วมงานกับทางดิสนีย์ค่ะ ซึ่งความจริงแล้วนะคะณปัจจุบันนี้นะคะเนยก็อยู่ในเส้นทางของการเดินตามความฝันของเรานะคะ แล้วก็ได้เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการออกมาเล่าเรื่องออกมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับช่องดิสนีย์ค่ะ เรื่องนี้นะคะทำให้เนยนึกถึงคำพูดคำพูดหนึ่งนะคะ ของคุณวอลต์ดิสนีย์นะคะ เนยจดไว้ในหน้าสมุดหน้าแรกของสมุดบันทึกของเนยเลยนะคะ All our dreams can come true if we have the courage to pursue them ค่ะ ทุกความฝันเป็นจริงได้เสมออยู่ที่ว่าเราจะกล้าที่จะสู้ถึงมันหรือเปล่าค่ะ ใครที่อยากได้แรงบันดาลใจดีๆนะคะ ต้องไม่พลาดซีรีส์เรื่องนี้นะคะ Thankyouteacher เป็นซีรีส์น้ำดีดูฟรีได้ที่ True ไอ ดี เท่านั้นนะคะ